สวัสดีค่ะเป็น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นตัวแทนมาจากแผนก เอช อาร์ นะคะอาขอทราบชื่อนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อวริยาวิบูลย์กุลนะคะ แผนกนอนแบงค์นะคะ
ค่ะ ทำงานมาได้กี่วันแล้วคะ
วันนี้วันที่สามแล้วค่ะ
ตั้งแต่ทำงานมารู้สึกยังไงบ้างอะ
ค่ะ เพื่อนร่วมงานแล้วก็หัวหน้าก็มีการแนะนำงานแล้วก็สอนงานให้ก่อนเริ่มงานนะคะ
อ่าบอกต่อประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนที่จะเข้ามาสมัครงานนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ใครที่จะเข้ามาสมัครงานนะคะ ก็แนะนำที่นี่ได้เลยนะคะแถอ่าแล้วก็เดินทางสะดวกนะคะ ใกล้ๆกับติดกับเซ็นทรัลเลยนะคะ
จากฝ่าย เอช อาร์ นะคะอาขอทราบชื่อนิดนึงค่ะ
ครับ ชื่อชายาบอกภัยครับ ชื่อเล่นชื่อเปาครับทำอยู่ ที แอล เอส ครับ
ค่ะทำงานมาได้กี่วันแล้วอะคะ
สามวันครับ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่เข้ามาทำงาน
รู้สึกโอเคครับกับระบบสอนงานครับ ก็รู้สึกเยี่ยมครับ
ลองบอกต่อประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนๆนิดนึงได้ไหมคะ
อืม แอร์เย็นครับ เข้ามาทำกันเยอะๆครับ
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนมาจากอ่าแผนก เอช อาร์ นะคะ รบกวนทราบชื่อนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะศิริลักษณ์ไกรสุวรรณค่ะ อยู่แผนกนนแบงค์ค่ะ
อ่าทำงานมาได้กี่วันแล้วค่ะ
ทำงานมาได้หกวันแล้วค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างอะ
ก็เพื่อนร่วมงานนิสัยน่ารักมากค่ะ แอร์เย็นดีค่ะ งานก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ
อ่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่จะเข้ามาสมัครงานบ้างไหมคะ
ก็ใครที่สนใจสมัครงานนะคะ ก็ติดต่อบริษัทนิสิตแอนด์พาร์ทเนอร์นะคะ สวัสดิการดีเดินทางสะดวกค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
เป็นตัวแทนมาจากแผนก เอช อาร์ นะคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ครับผม
อ่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายเบญจพลเบญจมาศครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
อ่าปัจจุบันทำงานมากี่นานเท่าไหร่แล้วอะคะ
หนึ่งอาทิตย์ครับ
รู้สึกยังไงบ้างบรรยากาศที่เข้ามาร่วมงาน
ตอนแรกรู้สึกกดดัน รู้สึกว่างานยาก แต่พอได้ลงมือทำได้ลองทดลองทำแล้วก็รู้สึกโอเคครับ เพื่อนร่วมงานก็ดี
อืมให้แนะนำเพื่อนๆพี่น้องที่จะเข้ามาสมัครงานนิดนึงว่าของเรามีสวัสดิการหรือข้อดีอะไรบ้างค่ะ
ก็ค่าคอมมิชชั่นดีครับ ก็เข้ามาก็ได้ได้ค่าคอมเลย แล้วก็สวัสดิการก็ดี เพื่อนร่วมงานดี สถานที่การทำงานดีครับ